เวียดนามในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสาส์นอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามซึ่งตรงกับวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดความว่าพณท่านนายโตเลิมประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามกรุงฮานอยในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงและความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเวียดนามสืบไป ประเทศไทยให้ความสำคัญยิ่งต่อความสัมพันธ์ฉันมิตรที่ใกล้ชิดกับประเทศเวียดนามซึ่งความสัมพันธ์ดังกล่าวได้เจริญงอกงามมาอย่างมั่นคงเวียดนามในฐานะสมาชิกหลักของอาเซียนมีบทบาทสำคัญร่วมกับประเทศสมาชิกอาเซียนในการเสริมสร้างความเข้มแข็งของการประสานความร่วมมือในระดับภูมิภาคและสร้างเสถียรภาพให้กับภูมิภาค ที่สำคัญเป็นพิเศษคือความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนที่ครอบคลุมหลากหลายด้านโดยเฉพาะด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานได้ก่อให้เกิดผลประโยชน์ร่วมกันอย่างมากข้าพเจ้ามั่นใจว่าด้วยมิตรไมตรีและความมุ่งมั่นร่วมกันเราจะแสวงหาและสร้างโอกาสใหม่ๆเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาที่เจริญรุดหน้าอันนำไปสู่อนาคตที่รุ่งเรืองของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว